สวัสดีค่ะลูกค้า สวัสดีช่วงบ่ายๆของวันที่ 15 กรกฎาคมค่ะ วันนี้แม่ค้าจะพาลูกค้าทุกท่านมาชมอุปกรณ์รถไถค่ะ วันนี้เราจะมาขายอุปกรณ์รถไถค่ะ เดี๋ยวมาชมตัวแรกก่อนเลยค่ะ ตัวแรกเป็นรุ่น โรตารี่ค่ะ เป็นโรตารี่จอบหมุนค่ะ 1.8 เมตรตาช้างค่ะ ตัวนี้สวยมาก ฟันเหลือประมาณ 80% ค่ะลูกค้าโรตารี่ตัวนี้ 1.82 ตัวนี้ฟันเหลือประมาณ 80% ใส่รถไถรุ่น 45-50 แรงม้าขึ้นค่ะ ตัวนี้ สวยค่ะ พร้อมใช้งานเลย ฝาไม่มีผุเลยค่ะแม่ค้าทำสีให้เรียบร้อยค่ะ ตัวนี้เก็บงานให้เรียบร้อยแล้ว แม่ค้าเปิดราคาขายอยู่ที่ 33,000 บาทค่ะ ตัวนี้ 33,000 บาท พร้อมยอยปั่นค่ะ ตัวต่อมาค่ะ ตัวต่อมาก็เป็นรุ่น โรตารี่ 1.8 อันตัวนี้ 1.81 ตาช้างค่ะ ตัวนี้จะมีฝาผุนิดหน่อยค่ะลูกค้า แต่ว่าใช้งานได้ปกติค่ะ แม่ค้ายังไม่ทำสีนะคะ ตัวนี้ฟันตัวนี้เหลือประมาณ 60% ค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าทำสีให้ใหม่ค่ะลูกค้า แล้วก็ อาจจะปะผุให้ด้วยค่ะ ตัวนี้แม่ค้าเปิดราคาขายอยู่ที่ 25,000 บาทค่ะ ตัวนี้ 25,000 บาทค่ะ ใส่รถไถรุ่น 45-50 แรงม้าขึ้นเหมือนกันค่ะ เป็นรุ่น 1.81 ช้างค่ะ ใช้งานปกตินะคะ ลูกค้า แล้วก็ราคานี้พร้อมยอยปั่นทุกตัวค่ะ แล้วก็ตัวต่อมาค่ะ ตัวต่อมา ตัวนี้ก็ 1.8 ช้างเหมือนกันค่ะ 1.8 ช้าง ตัวนี้ฟัน เดี๋ยวนะคะ ฟันก็เหลือประมาณ 70% ค่ะลูกค้า ตัวนี้ 1.8 ช้าง ใส่รถไถ 40 ถึง 40 45-50 แรงม้าขึ้นนะคะ เปิดราคาขายอยู่ที่ 30,000 ตัวนี้ 33,000 บาทค่ะ 33,000 บาท 1.8 เมตรค่ะ ตาช้าง แล้วก็ตัวต่อมาค่ะ เป็น 1.63 ตาช้างค่ะ 1.63 DH ตาช้างค่ะ ตัวนี้ใส่รถไถรุ่น 28-40 แรงม้าค่ะลูกค้า ตัวนี้ก็จะมีตำหนิฝาตรงนี้ค่ะ แต่ว่าใช้งานได้ปกติค่ะ ปั่นได้ปกติพร้อมยอยปั่นค่ะลูกค้า ตัวนี้ฟันเหลือประมาณ 60% ค่ะ 1.63 ตัวนี้ไหมคะเปิดราคาขายอยู่ที่ 28,000 บาทค่ะลูกค้า 28,000 บาทค่ะ ใส่รถไถ 28-40 แรงม้าค่ะ ตัวต่อมาค่ะ เป็นโรตารี่ 1.62 ตาช้างค่ะ ตัวนี้ 1.62 ตาช้างพร้อมยอยปั่นสวยๆเลย ตัวนี้ได้ยอยปั่นใหม่ค่ะ ใส่รถไถรุ่น 28-40 แรงม้าค่ะ ตัวนี้ฟันเหลือประมาณ 70% ค่ะลูกค้าฟันสวยค่ะตัวนี้ ไม่มีผุค่ะ อันนี้จะเป็นดินนะคะ ลูกค้าแม่ค้ายังไม่ได้ล้างค่ะ โรตารี่ตัวนี้ไหมคะเปิดราคาขายอยู่ที่ 27,000 บาทค่ะ 1.62 ช้างค่ะ ตัวนี้เปิดราคาขายอยู่ที่ 27,000 บาทค่ะ พร้อมยอยปั่นทุกตัวเลยค่ะลูกค้า ในราคาที่แม่ค้าแจ้งไว้แม่ค้าพร้อมเก็บงาน ให้นะคะ ลูกค้าเช็ค ซีลตรง PTO ตรงนี้ค่ะ ให้ทุกตัวเลย แล้วก็เช็คน้ำมันเฟืองค่ะให้ แล้วก็จะมีผานพวนค่ะ ผานพวน ผานพวนตาช้างค่ะลูกค้า 22x6 ค่ะ เดี๋ยวนะคะแม่ค้าหาผานก่อน ผาน 22x6 ไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนแต่ว่าสวยค่ะลูกค้า ตัวนั้นแม่ค้าเปิดราคาขายอยู่ที่ 25,000 บาทค่ะผานพวน 22x6 ตาช้างค่ะ ลูกค้าสนใจโรตารี่หรือว่าผานพวนตัวไหนนะคะผานบุกตัวนี้ก็ขายค่ะลูกค้าผานบุกตัวนี้ราคาที่ 25,000 ค่ะ เป็นผาน3ค่ะผานบุก3ใบใส่รุ่น 45-50 แรงม้าได้ค่ะผานบุกตัวนี้ 25,000 ค่ะ เป็นโครงใส่ 45-50 แรงม้าค่ะตัวนี้ 25,000 บาทค่ะ แล้วก็จะมี ตัวหยอดข้าวค่ะตัวหยอดข้าวโพดแล้วก็หยอดข้าวได้ค่ะตัวนี้ขายอยู่ 25,000 บาทค่ะ เป็น4แถวค่ะลูกค้าเป็นเครื่องหยอดข้าว4แถวค่ะ 25,000 บาทค่ะตัวนี้ หยอดข้าวโพดแล้วก็หยอดข้าวได้ค่ะ ค่ะลูกค้าสนใจโรตารี่หรือว่าผานพวนเครื่องหยอดข้าวตัวไหนสามารถโทรสอบถามนะคะได้ที่เบอร์ 0982601158 ค่ะ ร้านรถไถมือสองเราในที่ขอนแก่นค่ะหรือว่าแวะชมแวะดูที่ร้านได้ค่ะลูกค้า ร้านเราก็เปิดทุกวันค่ะจันทร์ถึงอาทิตย์เลย สนใจอุปกรณ์มือสองสภาพดีพร้อมใช้งานค่ะแวะได้เลยค่ะ แล้วก็เราก็จะมีรถไถด้วยนะคะรถไถมือสองค่ะ เข้ามาใหม่หลายคันเลยค่ะ เมื่อวานนี้แม่ค้าก็ได้อัปเดตรถไถไปแล้วนะคะ ว่ามีคันไหนเข้ามาใหม่บ้าง ลูกค้าก็ไปเปิดดูย้อนหลังได้ค่ะ วันนี้แม่ค้าอยากให้ลูกค้าได้ชมอุปกรณ์ค่ะ อุปกรณ์รถไถมือสองค่ะ เผื่อลูกค้าท่านใดสนใจ ก็ แวะชมแวะ test รถ test ได้ค่ะโรตารี่ test ก่อนส่งได้นะคะ ลูกค้า ปั่นดูได้ค่ะ ราคาเริ่มต้นก็จะอยู่ที่ 25,000 บาทค่ะโรตารี่ 25,000 บาท จนถึง 33,000ค่ะ ค่ะแม่ค้าก็ ฝากลูกค้าท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ค้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ